ออกใหม่ดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นของแต่งไม่ได้ มาหาน้องจ้ะแบงค์10ใบเดียว ไม่มีจ่ายเพิ่มของแต่งหมดนี้ให้ฟรีแถมผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่นด้วยครับ เหมือนที่บอกเงื่อนไขนี้10คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์คำว่าแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย <laughs> อย่างที่บอกครับเงินเก็บไว้แต่งเมียนะครับรถเดี๋ยวป๊อบแต่งให้ไปที่อื่นกว่าจะจบยากนะมาหาป๊อบเดี๋ยวป๊อบรับจบเองครับเต็ม steam พี่กระจังหน้าไฟหน้านะครับให้ดูก่อนไฟหน้านี่โอ้โหสวยนะผมบอกก่อนนะครับนี่จมูกครับพี่เป็นไงซุ้มล้อล้อแม็กมีไฟข้างบนด้วยบล็อกรองมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน
นี่พี่ลายเต็มคันครับเป็นไงนะครับ roll bar เหล็กครับกันชนท้ายเหล็กซะด้วยนะเต็มระบบบนนี้เหมือนที่บอกพี่เป็นทางเลือกครับรถปีโคตรใหม่รับประกันเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเดี๋ยวผมบอกเฮ้ยป๊อปขายเท่าไหร่ครับคันนี้อยู่ที่ 500,000 กว่าพี่บางคนบอก599ตลกอ่ะ5ต้นๆพี่เป็นไงครับออกใหม่7เกือบ8รวมของแต่งเกือบ9มั้งนะครับแต่วันนี้น้องมาขายให้แค่ 500,000 กว่าบาทครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวมีข้อไฟไหม้กับไม่ดูแลเหมือนมือหนึ่งทุกอย่างต่างกันที่ว่าแบงค์10ใบเดียว save เงินไปแสนไหมของแต่งก็ได้ด้วยผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่น ผมมันของแท้ ถ้ามันแต่งยังไม่สุดใจ เอาแบงค์10มาแลกไปอีก100,000พี่ชายนะแล้วสำหรับ10คนแรกที่พิมพ์ว่าแต่งเลย แต่งเลย แต่งเลย รับทองไปอีก1เส้น คนแนะนำเอาไปอีก10,000ด่วนเลย แล้วติดต่อไปที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์ไปที่ @popk @222a @slmkk สวัสดีครับ